หลายคนอาจไม่เชื่อว่าหมูเป็นสัตว์ที่ฉลาด แต่ผลวิจัยจากมหาวิทยาลัยเอมอรีจัดให้หมูอยู่ในอันดับ ห้า ของสัตว์ที่ฉลาดที่สุดในโลก แถมยังมีสติปัญญาสูงกว่าสุนัขและเด็กเล็กหลายคน ในหลายการทดลอง หมูแสดงให้เห็นว่าพวกมันมีความจำระยะยาวที่ดีเยี่ยม มีทักษะการนำทาง จดจำสิ่งของ และแก้ปัญหาที่มีความซับซ้อนได้ ในการทดลองหนึ่ง ลูกหมูสามารถรู้และจดจำเงาของตัวเองในกระจกได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งเป็นทักษะที่ลูกมนุษย์ต้องใช้เวลาหลายปีกว่าจะเข้าใจ นอกจากความฉลาดแล้ว งานวิจัยยังพบว่า หมูรับรู้อารมณ์ และแสดงความรู้สึกได้หลากหลาย รวมถึงมีสัญญาณของความเห็นอกเห็นใจ สิ่งเหล่านี้ชี้ให้เห็นถึงความลึกซึ้งทางอารมณ์ ที่มักถูกมองข้าม เพียงเพราะเป็นสัตว์เลี้ยงในปศุสัตว์ ด้วยเหตุนี้ นักวิจัยจึงจัดให้หมูเป็นหนึ่งในสัตว์ที่ฉลาดที่สุด เมื่อไม่นับมนุษย์ ความฉลาดของมันไม่ได้ด้อยไปกว่าลิงชิมแปนซีและโลมา และยิ่งการศึกษาเรื่องสติปัญญาของสัตว์ก้าวหน้าไปเท่าใด หมูก็อาจได้รับการยอมรับมากขึ้นว่า เป็นสิ่งมีชีวิตที่ซับซ้อน และมีสังคมเป็นระบบมากที่สุดชนิดหนึ่งในอาณาจักรสัตว์